สวัสดีครับ อยู่กับผมทีเด็ดเสียอามนะครับ วันนี้ 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับ ขอมองไปที่บอลตุรกีครับดิวิชั่น 2 กัตเทปเจอกับมานิซ่านะครับ เรามาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับ กัตเทปชนะมา 2 นัดแล้ว เวลาเจอกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างกัตเทปที่เก็บชัยชนะได้มากกว่า สถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างกัตเทปนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็ออกไปเยือนนะครับ ก็เก็บชัยชนะมาได้2-0 ฝั่งทีมเยือนอย่างมานิซ่านะครับ สถิติ 5 นัดล่าสุดแพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1 ในนัดล่าสุดนะครับ เล่นในบ้านก็ชนะมาได้2-0 เจ้าบ้านอย่างกัตเทปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2 ของตารางมี 45 แต้มนะครับ ทีมเยือนอย่างมานิซ่านะครับ อยู่ที่ 12 ของตารางมีแค่ 26 แต้ม แล้วนัดนี้นะครับเรทเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างกัตเทปต่อราคาครึ่งครบลูก ยังไงวันนี้ 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆขอมองไปที่กัตเทปดูดีกว่าแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ